สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้องนี่ โอ้ย มื้อนี้บ่าวเมืองศรีสิมาตามหารถในตำนานนะครับ ในหมู่บ้านกะเอินนี่ละครับนี่ ก็เลยมาพ้อปู่เพิ่นพอดีครับ นั่งนี่ เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งเพิ่นกัน อันหม่องใดปู่ที่ว่าเฮือนเพิ่นมีรถไถฟอร์ดอยู่นี่เด้เนาะ นี่ล่ะ ปู่เพิ่นบอกแล้วว่าหลังนี่ล่ะครับ ว่าซั่น นี่ล่ะ อยู่ในบ้านกะเอินครับนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง
ขายอยู่ บ่ได้เฮ็ดหยัง
ว่าสิแม่นคือปู่เพิ่นเว้าบ่ครับนี่ บ้านหลังใดเนาะครับนี่ ปู่เพิ่นซี้มานี่แล้วว่าหั่นนี่เพิ่นว่า เอ้า นี่เด้ครับพี่น้อง ฟอร์ดหน้าแดงคันนั้นตัวครับนี่ โอ้ พ้อแล้วครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
โอ้ย ผมนำหามาตั้งนานเด้อครับนี่ พอดีช่วงนี้งานก็เบาบางไปแน่เนาะครับเนาะ
ครับ เบาบางแล้วครับ ได้จอดแน่
ก็เลยจอด ก็สิได้ทำความสะอาดครับนี่ ก็สิ
ฝุ่นนี่ ฝุ่น
โอ้ ก็สิได้ล้างกอง ทำความสะอาด ที่ว่านี่ล่ะครับ ที่ว่าเคยไป เพราะว่าเฮา ห่วย ออกงานมานี่ก็บ่แม่นสิเป็นปีหนึ่งพอดีเนาะ
แม่น
ออกงานนี่ก็ปีหนึ่งพอดีนะครับพี่น้องนี่ บาดนี้ก็เลยได้จอดแล้วก็เลยสิทำความสะอาดครับนี่
ก็ย่อมมีบาดมีแผลแน่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
สีหน้าสีตาอาจจะบ่แดงแฮงคือเก่า
เอ้า มันก็ธรรมดาเนาะ แนวรถทำงานเนาะ มันก็
มันอาจจะมีบาดมีแผลแน่
แม่นครับ บ่ว่ากัน บ่ว่ากัน
ก็ด้านต่อใหญ่ครับตัวนี้ ด้านต่อใหญ่เลยครับ
ห่วย แนว
สีเท่านี้บ่เป็นหยังหรอกครับ
แนวรถทำงานเนาะ มันก็ต้องมีบ้างล่ะ
เออ
พู้นน่ะ โอ้ ได้ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามีงานเข้ามาอีกก็สิพร้อมเลยครับบัดนี้
พร้อมเลยครับ
พร้อมลุยทันทีเลยครับนี่
ว่าน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนไว้แล้วครับนี่
นั่น
หลังจากเฮ็ดงานแล้วอัดจระบี เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำในไทยทาบ่ให้ขาดครับ มึงตลอด
คือเฮาเช็คไว้แล้ว
ครับ ระบบน้ำมันไฮดรอลิก ไฮดรอลิกนี่เฮาก็ต้อง
เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ก็เติมไปเรื่อยๆ ล่ะ
แม่นครับ แต่เติมเทื่อละ 5 ลิตรไว้นะ ขาดบ่เกินก็ซ่าง เฮาต้องมึงไว้
คือว่าเตรียมพร้อมตลอดเลย
เตรียมพร้อมไว้ ความบางเทื่อมันอาจจะมีการเฮ็ดงาน
แม่น แนวรถทำงานมันก็มีการสึกหรอแหละครับ มันก็มีแห้งมีหยังนำแน่ล่ะ
ถามว่าแฟนคลับเฮาเนาะ ถามว่ารถพ่อใหญ่นายนี่ได้พอปีหรือยัง
อันบางคลิปแฟนคลับเพิ่นก็ถามมาว่าตั้งแต่ซื้อมาเคยมีปัญหาบ่ ผมก็เลยบอกไปว่าบ่มีเนาะ
บ่
ถึงมีก็เล็กๆน้อยๆครับ คือว่าอยู่ภายนอกสิเฮาก็มันบ่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเนาะ
ครับ บ่ว่าแต่เป็นรถไถยี่ห้อหยังก็ซ่างครับเด้อ คันเฮ็ดงานนานไปนานไป
มันก็มีการสึกหรอแหน่เล็กน้อย มันก็บ่แม่นว่าสิได้แบบซ่อมเอาจนว่า
คันมีการน้ำมันเติมมากผิดปกติ บางเทื่อบางทีอาจจะบ่แม่นหม้อน้ำรั่ว อาจจะเป็นซีลคอน้ำรั่ว อันนี้มีคอน้ำรั่วเทื่อหนึ่งเนาะบ่าว
มันก็เนาะ เล็กน้อย เล็กน้อย เล็กน้อย
ที่เฮ็ดงานกับพ่อใหญ่ใบ แม่นครับ เราก็ได้เฮ็ดเอง
แม่นครับ ประกอบเอง แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นผู้ใบ้นี่เพิ่นได้เฮ็ดเองเบิดครับ เทิง
ถามมาข้างหลังซึมบ่ เยิ้มบ่ มึงระบบผานหลัง ให้แฟนคลับมามึงเลย นี่คือรถปีหนึ่งครบปีหนึ่งคือวันที่ 27 มิถุนาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าปีกายอาจารย์สุรศาสตร์เพิ่นนำมาส่ง
แม่นครับ
27 มิถุนา
นี่แหละ เดี๋ยวสิถ่ายให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเลยครับ บัดเวลาเพิ่นจอดนะครับ
ครับ มึงครับนี่
กับเวลาการทำงานนะ มันแตกต่างกันบ่ หรือว่าจั่งใดก็เดี๋ยวสิให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเลยครับ
ครับ ระบบยางครับ ปีหนึ่งนี่เบิดสึกหลายไปใดปานใด
นี่แหละครับ
มึงโหลดครับ
ช่วงท้ายเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ยางก็ได้ปีหนึ่งพอดีครับนี่ไป เว้าง่ายเราไปนี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่
ครับ ยางหลายยางน้อยครับ ยางปีหนึ่งมึงได้ครับ ร่องยางครับ
ขนาดไปลุยป่าลุยหยังมา โอ้ย
ปั่นภาพมึงเลยครับนี่ ยังหลายครับ ยังหลาย ยังเฮ็ดงานได้หลายครับ ร่องแขนกับอันนี้ยังเต็มอยู่ครับ ขนาดตั้งขึ้นเลยครับนี่
พุ้นละ อีก 5-6 ปีก็บ่ได้เปลี่ยนดอก
แม่น อาจารย์สุรศาสตร์เราบอกว่านี่คือยางแท้ ใส่บ้านมันจะมียางหลายยี่ห้อนะครับเด้อ แต่ว่าเราใส่ยี่ห้อนี่คือว่า
แม่นครับ มีหลายยี่ห้อ
ของแท้ แล้วเพิ่นถามว่ายางนี่ขอบเท่าไหร่
เออ แฟนคลับเพิ่นก็ถามนำ
จะมาถ่ายแฟนคลับแล้วมึงนะ เฮาเว้าบ่เป็น
อ๋อ
18 4 30 R1
มันน่าสิขอบ 30 อีหลีล่ะขึ้นเนาะ
เออ น่าจะเป็นขอบ 30 18 นี่คือหยังบ่ฮู้นะครับ
ก็บ่
ก็มีบ่เดียวเนาะ
ก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดเนาะ
18 4 30 R1 จังซี่
มือใหม่ครับ มือใหม่
มือใหม่ครับ ผมก็บ่ฮู้ แต่ก็ไปซื้อก็ต้อง นี่แหละครับ ยี่ห้ออิหยังบุล่ะนี่ โอ้ แต่ว่ามันเป็นยางรถนี่ล่ะ
เดี๋ยวนะครับ สภาพโดยรวมฟอร์ดเพลาเดียวเฮาคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง
มาเบิ่งว่า
น้ำมันเครื่องนี่บ่มีเยิ้มเลยครับพี่น้อง
มาเบิ่งว่าซึม
บ่มีซึม บ่มีซึมเลย ป๋าเราเฮ็ดแน่นอนแฮงครับนี่ เฮ็ดดีแฮง
ในระบบของไอ้บอนขาดาบโลในระบบนี่ครับนี่ ไอ้ตอนนี้
คอนโทรล
คอนโทรลมันซึมมันเยิ้ม มันอาจจะมีนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยครับ นิดหน่อย นิดหน่อย มันก็ถือว่าธรรมดาครับส่ำนี้
แล้วก็ถามมาเครื่องนะครับเด้อ เครื่องเยิ้มบ่ บ่าวเมืองศรีใหม่
บ่มีเลยเครื่อง บ่มีเลย บ่มีเลย บ่มีเลยครับ บ่มีเยิ้มเลย
มึงระบบฝานี่
เอ้ย
แล้วก็ระบบ มึงระบบดีครับ <coughs> ส่งเกียร์ ส่งต่อเกียร์ ซอหยังนี่ ป๋าเราเฮ็ดดี
บ่มีซึม บ่มีซึม
ป๋าสุรศาสตร์เราได้เฮ็ดดี
ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพโดยรวมนะ บ่ซึมก็แล้วกันนะ บ่มีซึมเลย
แม่น คัน
ระบบเพลาหน้าเพลาหยังก็บ่มีซึมเลย บ่มีย้อยปอกๆ แป๊กๆ บ่มีเลยครับพี่น้อง
อาจารย์ บ่มีเลย สุรชาตินี่ เราเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีมากๆ ในเขตนั้น
อยู่บ้านขี้เหล็กเด้เนาะ
ครับ เราบริหารงานเราได้ดี ทั้งงานเราเอง ทั้งงานลูกบ้านเนี่ย โอ้ ผมเชื่อถือว่าเราบริหารได้ดีเนาะ
บ้านขี้เหล็ก อำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
แม่น ครับ ครอบครัวเราก็อบอุ่นเด้ครับ เลี้ยง บ่แม่นแต่เราเป็นแต่ผู้ใหญ่บ้าน เฮ็ดแต่รถเด้ หนูก็เลี้ยง ไก่ก็เลี้ยง ครับ โอ้ เราทุกอย่างครับ
เอาเบิดคู่อย่างครับ บ่ฮิ บ่ฮิ
บ่ฮิครับ เราบ่เลือกงานเด้ครับอาจารย์
ได้เบิดคู่อย่าง
ลูกบ้านเป็นทุกข์เป็นร้อนมาเลย เราว่า โอ้ย บ่ได้ยาก บ่ได้ยากเกินพอ 30 นาที รู้เรื่อง
จัดให้เลย
จัดให้เลย น้ำบ่ไหล ไฟบ่มานั่น โอ้ย เราบริหารลูกบ้านเราดีคือหยังตัวอาจารย์เฮา
นี่แหละครับ สภาพโดยรวมก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผ่าน ถือว่าคุ้มค่าครับส่ำนี้
ผมให้มึงเลยมื้อนี้ เพราะว่าแฟนคลับเฮาก็ถามมาหลายเนาะ
แม่น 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 แม่นครับ แฟนคลับเพิ่นก็ถามมาหลาย
ถ้าหากว่าไผอยากเล่นรถ
บางคนเพิ่นก็ถามมาว่าฟอร์ดกับคูโบต้านี่ เอาตัวใดดีเพิ่นนะ ผมก็เลยว่าก็แล้วแต่คนมักครับ เพราะว่ามันก็บอกบ่ถูกนะ
ถ้าถามผมบอกตอนแรกผมก็สิไปซื้อ MU คือกัน
แม่นครับ MU 55
MU 55 ครับ ตอนนั้น ผมมักแฮงหลาย ผมว่าคานหน้ามันคือรถถังนี่
แต่ว่า
คือจะไปทนทานเนาะ
แต่ว่าบัดพอได้ศึกษาเบิ่งคักๆ แล้ว
แม่น
อันแฟนคลับฮู้บ่ว่า ห่วย ศึกษาอยู่เป็นปี 2 ปีเลยเนาะ
ครับ ก่อน 100 ปี
แม่นครับ ก่อนสิซื้อรถคันนี้นี่ ศึกษาอยู่เป็นปีนะครับ
แม่น
เป็นปี 2 ปีเลย
กว่าสิมาฮอดเมืองไทยเนาะ
แม่นครับ
รถผู้ดีอังกฤษได้นี่ ตระกูลเขาคือผู้ดีอังกฤษ
นี่ล่ะ อยู่แถวเขตอำเภอวังหินนี่ก็ ห่วย รถรุ่นนี้ก็ว่าหายากอยู่เด้เนาะ
แม่น
คือมีบ่ แทบสิบ่มีเนาะ
แทบสิบ่มี
มีอยู่ก็นับคันได้นะเดี๋ยวนี้ครับ
แม่น คันถามว่าระบบคานหน้า ระบบใบมีดหน้าทุกอย่างนี่ น่าจะผลิตมาตั้งแต่กับเขาแล้วเนาะ
น่าสิแม่นแล้วครับ เพราะว่ามันมาเป็นชิ้นเป็นส่วนเนาะ
นี่บ่าวเมืองศรีมาเมือง ไม่ว่าจะเป็นการหล่อเสื้อเกียร์เหมือนกัน หล่อเสื้อเกียร์พวกระบบหมู่นี่ มากับเขาหมดเลยครับผม
นี่ครับ แฟนคลับเพิ่นว่า
ครับ
เครื่องมัน T ใด เพิ่นว่ามัน T5 เนาะนี่เนาะ แม่นบ่
ขอบอกแฟนคลับเฮาเนาะว่ารถรุ่นนี้มันเป็นคือมันที่จริงสติกเกอร์มันจะเป็น
นี่
6010
ครับ
บ่ตั๋วกันเนาะครับเนาะ มันเป็น 6006 T5 ครับผม
เออ ตัวแท้ ตัวแท้
ตัวแท้ครับตัวนี้ บ่มีผสมนะครับเด้อ อาจารย์สุรชาติครับ รถผสมนี่ อาจารย์สุรชาติ หรือว่าผู้ใหญ่สุรชาติจะไม่ซื้อ
แต่ว่า
แล้วก็จะไม่เอามาขายให้กับลูกค้าโดยเด็ดขาด
แต่ว่าที่ว่าผมเว้าไป ผมเว้าตามสติกเกอร์มันซื่อๆ นะครับ
ครับผม บ่าวเมืองศรีเพิ่นก็เว้าไปตามสติกเกอร์เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวพัดที่ว่าอิหยังสติกเกอร์เธอเลืออยู่คือว่าไปแนวนั้น แต่ว่าที่แท้จริงที่ว่าตัวเต็มมันน่ะ มันเป็น 6006 เนาะ
ครับ
T5 ครับพี่น้องนี่
รถ 5,000 เขาก็ติดสติกเกอร์ 6010
แม่นครับ
ผม มันเป็นสติกเกอร์ที่ยอดฮิตครับผม
แม่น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  มันกำลังยอดนิยมแล้วช่วงนี้ เว้าง่ายๆ เราไป
นี่บางคนว่าหมายเลขเครื่องมันใส่นี่เด้อครับ นี่หมายเลขเครื่องอยู่บนคันเร่งเหยียบนี่นะครับเด้อ
ป๋าเพิ่นบอกแม่นบ่
ป๋าเพิ่นบอกมาเด้อครับ นี่ นี่ครับ มันจะเป็น
โอ้ นี่ โอ้ ผมก็กำลังฮู้เด้อครับนี่
เป็นดาวนะครับเด้อ จะเป็นรูปดาวอยู่นี่เลยนะครับ นี่สองดาวเด้อครับเด้อ หน้าหลัง
โอ้ นี่ครับ
คันเร่งเหยียบนี่ครับ นี่ นี่คือหมายเลขเครื่อง
เลขเครื่องอยู่นี่ โอ้ กำลังฮู้เด้นี่ครับพี่น้อง
ครับ บางคนบ่ฮู้นี่ไปหาตัวในโต๊ะเครื่องบ่แม่นเด้อครับเด้อ
บ่มี บ่แม่น มันต้องอยู่นี่แม่นบ่ โอ้
แม่น แม่น
อันนี้ก็เป็น T5 เนาะ นี่แหละแฟนคลับเพิ่นได้ถามมาอยู่เรื่อยๆ ครับว่า
ไอ้นี่ อาจารย์สุรชาติ หรือว่าผู้ใหญ่สุรชาตินี่เราสิเน้นบอกว่านี่คือ D5NN
โอ้
7006A นี่ ที่เราเคยแนะนำให้ลูกค้าเฮาเบิ่งนี่ ทุกอย่าง รถที่ซื้อมาบ่แม่นว่าเครื่องนี่เป็น 6010 เกียร์เป็นของ 6006 นี่ก็บ่แม่นเด้ครับ
อันนี้ตัวเต็มเลย เพิ่นจัดมา
ตัวเต็มเลย คืออาจารย์จะไม่ซื้อแบบนี้มาขาย
เพิ่นจัดมา บ่ได้มีว่าท้ายท่อนแบบอิหยังเพิ่นเว้าอิหยังก็ที่ว่าป๋าเรา
ท้ายเป็นของ 6010 เออ เครื่องเป็น 6006 สิก็บ่ได้ครับ เกียร์เป็นของ ทั้งเกียร์ทั้งท่อนท้ายนี่เป็นของ 6010 แต่ว่าเครื่องเป็นของ 6006 นี่ก็บ่ได้กันอีกแล้วครับนี่ แค่หลับตาเบิ่งรอบไอ้คนที่ว่า แนะนำการไปซื้อไปขาย อาจารย์เราก็มโนภาพบอกแล้ว เราก็สิบ่เฮ็ดแบบนั้น
มันบ่ดีเนาะ
มันบ่ดี
เดี๋ยว
เพราะว่าชื่อเสียงอาจารย์นี่มัน
เดี๋ยวลูกค้า
กระจายไปฮอด โอ้ ทั่วประเทศไทย เกินประเทศไทยไปแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าเอาไป เดี๋ยวถ้ามีปัญหามามันยาก
แม่นครับ แม่น
เห็นบ่ คือคันนี้นี่ถือว่าโอเคเด้อครับนี่ บ่เคยมีปัญหาเด้อครับนี่
ครับ
ก็สิมีปัญหาแหน่แค่เล็กน้อยครับนี่ ที่ว่า
ครับ
อิหยัง ข้อหม้อน้ำเพิ่นรั่วแหน่เล็กน้อยครับ
แล้วก็สายพานก็สิได้เปลี่ยนในเส้นละ 100 กว่าบาทเนาะ
อุ้ย สายพานมันก็เนี่ยมันทำงานเนาะ จักสิว่าเลยเนาะ
เฮ็ดงานราคา 20,000 30,000 เส้นละ 180 บาท บ่กล้าซื้อ แม่น สิพูดปกติเนาะ
คันว่าเส้นละพันสองพันก็ว่าแพงอยู่เด้เนาะ อันนี้เคส โอ้ย ซ้ำร้อยนี่มันก็
นั่นครับ ป้ายทะเบียนครับ
หุ่น โอ้ย
อาจารย์ละโอน
เออ
เล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถนี้
เออ เดี๋ยวสิบอกแฟนคลับนะ รถคันนี้มีทะเบียนพร้อมนะครับพี่น้องเด้อ
รถบ่มีทะเบียนบ่มีเล่ม อาจารย์สุรศาสตร์บ่สามารถจะซื้อมาขายให้ได้นะครับ
นี่ครับ
ต้องมีเล่มมีทะเบียนนะครับ
มีทะเบียนเรียบร้อยครับนี่จังหวัดศรีสะเกษโอนกันเรียบร้อยครับนี่
ครับ ครับ โอนเรียบร้อยครับ
ตั้งแต่ซื้อมาเลยครับพี่น้องเนี่ย เห็นบ่นี่ บ่แม่นว่ามีแต่ใบซื้อขาย บ่แม่นเด้อครับ
บางคนก็ถามเข้ามาเนาะว่า ดาวน์เท่าไหร่
แม่นครับ
อาจารย์ผู้ใหญ่สุรชาติไม่ได้ขายรถดาวน์ และก็ไม่ได้ขายรถเงินเซ็นเงินเสีย
แม่นครับ
อาจารย์
ต้องสดอย่างเดียวครับ
สดอย่างเดียว แต่คุณวางดาวน์ได้ แต่เวลามารถจะต้องมีเงินสดมาครบทุกบาท
ทีแรกก็มีการจองกันเนาะ หรือว่าค่ามัดจำนะครับ ถ้าว่า
มีค่ามัดจำ
ถ้าเว้าง่ายๆ คือบ้านเฮาก็ดีนะ
บางคนเพิ่นก็ไว้ใจในการทำงานของอาจารย์
แม่น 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 เพิ่นโอนเงินมาเลย
เพิ่นโอนเงินมัดจำมาก่อนเลย
เอา ลูกค้าเพิ่นอยู่โคราชแน่ อยู่หั้นอยู่นี่แน่ อยู่ต่างจังหวัด อยู่บักไกลหนึ่งครับ บ่ได้มาเบิ่งรถเลยครับพี่น้อง โอนเงินมาเลย
บ่แม่นว่าผมเชียร์อาจารย์สุรชาติเด้อครับ เพราะว่าแฟนคลับที่เพิ่นมักรถในรุ่นของยี่ห้อนี้ มักความแฮง
แม่นครับ
ถ้าถามว่ามันความช้าความเร็ว
บึกบึนดีผมว่ารุ่นนี้
ก็บ่ได้ต่างกันดอกครับ ว่าคูโบต้าสิแล่นฮอดอยู่แค่ 5 นาทีก็บ่มีผลหยังครับ อันนี้แล่นไปทีหลังเพิ่น 10 นาทียังเฮ็ดงานได้หลายกว่าผู้ไปก่อน 5 นาที
แม่น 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 มันได้งานนำเพิ่นนี่
ครับ ได้งานหลายกว่าครับผม
ห่วย ไปเหมางานเหมาหยังมันก็ ห่วย
ใหญ่ก็ได้ งานใหญ่ก็ได้
แม่น งานน้อยก็ได้
ขนาดผมออกมานี่ยังบ่มีคนเชื่อได้ว่ารถไถรุ่นนี้สิได้ไถนาเกิน 70 ไร่ เกิน 70 80 ไร่นี่
แต่ว่าบัด
สบายเลย
แต่ว่าบัดพอมาคิดๆ รวมๆ เบิ่งแล้ว มันน่าสิหลายกว่า 70 ไร่นะ ผมว่า
คือเว้าในปริมาณที่แบบว่าย้านแฟนคลับว่าเว้าโพดเว้าโพ
แม่น เว้าแบบคร่าวๆ ประมาณให้แฟนคลับเพิ่นได้ฮู้ได้เห็นนำเนาะ
ครับ ปีหน้าติดคาด เพราะว่าดากบ่ได้จ้ำแป้นคือบ่าวเมืองศรีว่าแท้
ผมว่าปีหน้านี่บ่ คันได้ติดคาดนี่บ่ บ่ได้อยู่เฮือนแท้ล่ะครับนี่ แถมยังเจ้าของก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียกของเจ้าของพู้นแหล้วนี่
ครับ โรตารี่หรือโต้อัดฟางนี่ผมบ่ใช้นะครับเด้อ ผมบ่รับจ้างอันนั้น มันสิเมื่อยแฮงครับ
เอาแต่
บ่มีเวลาให้เจ้าของบริหารอย่างอื่น
เอาแต่คาดก็พอแล้วปีหน้านี่
แม่นครับ
กับนั่นล่ะ กับผานสามละหม่องว่าล่ะ
แม่น
มันสิได้งานเพิ่มอีก เพราะว่าที่ก็หม่องที่ว่าต้องการ บางคนก็ต้องการบุกเบิกก็ยังหลายครับพี่น้อง
แม่น
ยังหลายครับ ยังหลาย
ผู้ลางคนว่าผมจ้างผู้ใบ้มื้อละจังใด ผมก็ขอบอกนะครับเนาะ คันงาน เพราะรถนี่มันเฮ็ดงานได้เร็ว ผู้ใบ้ลาวขับได้เร็วเนาะ
แม่นครับ
ไถสองสามเจ้าเนี่ยก็ได้เงินมา 5-6 พันจังซี่
ก็ถือว่าคุ้มนะครับพี่น้อง
แม่น ทั้งดันชั่วโมงแน่ อันนี้แน่ ไถอย่างเดียวบ่พอ คนก็อยากปั้นหั้นปั้นนี่ เฮาคิดไป
แม่น แต่ว่าส่วนใหญ่มันสิมีแต่งานเหมาเด้
แม่น
แต่ว่าแฟนคลับเพิ่นถามเข้ามาหลายคนว่า ไร่ละเท่าใด แต่ว่าบ่ขอบอกเป็นไร่เด้อ ส่วนใหญ่มันสิเป็นเหมาครับ
ครับ มันสิเป็นเหมา
เหมา เหมา เหมากันเลย
เพราะว่าคันมันน้อยหลาย เฮาไป ถ้าเฮาแล่นรถไป 3 กิโล แม่น ไปไถนาแค่ 2 ไร่
แม่น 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 แม่นครับ
ไปไถนา 2 ไร่ เฮาก็ได้กลับมาแค่ 400 กว่าบาท
แม่น 500 แม่น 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 แม่น
เติมน้ำมันไป 500 อยู่แล้ว
แม่น
มันบ่คุ้มนะครับ
อันนี้คือว่าเหมากันไปเลยครับ เว้าขาดๆ ไปเลย
เพราะว่าเป็นเพื่อนๆ ที่ใช้ยี่ห้อคูโบต้า คันว่านา 2 ไร่ แล่นไปอีก 3 กิโล ไปกลับ 6 กิโล
แม่น
ต้องคิดนำได้ครับว่าค่าน้ำมันสิ้นเปลือง
คันว่าไปไถก็ว่าไร่ละ 200 คันว่าเต็มที่ก็ 220
แต่ก็ถามว่าซื้อใจกันนั่น
มันก็ไปได้อยู่
ไปได้อยู่
ก็บ่
ซื้อใจกันล่ะ
แม่นครับ
วัดกัน
แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่
บ่เลิกงานสินะ
ถ้าส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่เหมาแหละ
แม่น กันก็มี 7-8 ไร่ แล้วก็มี เขาไปไกลเรื่อยๆ แล้วก็มีคนอื่นใส่ไปเรื่อยๆ เฮาก็สามารถ โอเคอยู่ ใบมีดนี่ 2 เมตรพอดีนะครับเด้อ
ใบมีดก็ 2 เมตรพอดีครับ
เดี๋ยว เวลาเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดมึง 1 ศอกนะครับเด้อ 2 ศอก 3 ศอก 4 ศอก 4 ศอกกับอีกเกือบคืบหนึ่งครับ
เป็น 2 เมตรพอดีว่าติ
แม่น ขาดอยู่ข้อมือหนึ่งสิฮอด 4-5 ศอก อันนี้ 4 ศอกพอดี
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ สิให้เพิ่นผู้ใบมาเปลี่ยนผานขี้เมาให้อยู่ครับนี่
ครับ เพราะว่าผานขี้เมากะ ระบบฝานนี่บ่มีบุ้มบ่มีบินนะครับเด้อ
ของแท้อีหลีเนาะ แข็งแฮงว่ะ
ครับ บ่มีบุ้ม แต่ว่าขี้เมานี่อยากไปก่อนเนาะ
ครับ
เพราะว่าหยังบ่ เพิ่นลงเลิกไปถืกหินแห่
แม่นครับ
ถืกหินไอ้ มันสิขัดกันเกียดเกียดนี่คือต้นนี้นะครับเด้อ
แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาดอก ของ ครับ ภายนอกเฮาเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้
ระบบฝาน ระบบแกนฝาน ฝานนี่บ่มีบินนะครับนี่ นี่
ถือว่าโอเคเนาะ
ถือว่าเฮาไปบุกเบิกให้ตามให้แฟนคลับเฮาเบิ่งตามคลิปเนาะ
แล้ว
เทื่อนี่
แล้วที่ว่าไปถ่ายทุกคลิปนั่น อยู่ในหน้างานจริงทุกคลิปเลยเด้ครับ
แม่นครับ แม่น
บ่แม่นว่าไปเฮ็ดเอาคลิปสิ บ่แม่นเด้อครับ
ฟังเสียงบ่
เอาได้ครับ ได้ ได้ ได้
นะครับ
พอดีอันได้เฮ็ดท่อมาใหม่ครับ เดี๋ยวให้ได้แฟนคลับเพิ่นได้ยินเสียงนำแหน่ เพราะว่า
บ่มันไปก่อเครือเนาะ
แม่นครับ มื้อนั้นไปบุกเบิกไฮ่มา มันไปก่อเครือมันเลยครับ เออ เออ โอ้ โอ้ เอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งแต่เสียงโลดครับพี่น้อง ฟังเบิ่งแต่เสียงก็กินขาดแล้วครับ เออ ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง สภาพโดยรวมนี่ ใบบงใบมีดลงขึ้นลงปกติครับ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ ท่อคือขึ้นสบายเลยครับ ใบมีดก็โอเคครับ ถือว่าแจ๋วครับพี่น้อง ดัง นั่น ดังแน่นกว่าเก่าว่าซั่นครับพี่น้อง สงสัยได้เฮ็ดงานแรกนี่สงสัยหูอื้อแล้วครับผมนี่ เสียงแน่น เสียงม่วน เสียงห้าวกว่าเก่าครับพี่น้อง สำหรับฟอร์ดเพลาเดียวเฮาแล้วครับนี่ เสียงนี่ห้าวเป็นห้าวครับ แจ๋วหลายครับ แจ๋วหลาย สุดยอดครับ เสียงท่อนี่ ห้าวหลายครับพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันได้กินข้าวเช้าได้ครับพี่น้องนี่ คันกินข้าวเช้าสิส่ำใดครับพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งแต่เสียงโลด
ไปได้ผู้ใบสะพานทางมาบ่เห็นเพิ่นได้มอไซค์ไปตะเจิดบ่ใส่ผู้นี่
แม่นไปหาใส่บ่วง <laughs> โอ้
เพิ่นไปหาหนูนี่ เพิ่นกินข้าวเพิ่นมีกำลังอะนะ
โอ้
โอ้ย ก็จังว่า คันเพิ่นเห็นบ่าวเมืองศรีเพิ่นฮ้องใส่เลย อ้าย แล้วบัดนี้บ่เห็นมาเนาะ
สงสัยเพิ่นบ่อยู่ครับ
ใบมีดหน้าตัวนี้ยังเต็มอยู่เนาะครับเนาะ บ่ถึงกับว่าเบิด
โอ้ย เบิดก็บ่ใช่ปัญหา มันเปลี่ยนได้ตัวนี้ เฮา แม่น ของมันอันนี้ได้ มันบ่ใช่ปัญหาปานใด
ครับ
แต่ว่าอย่าเป็นหม่องเครื่อง เครื่องนี่ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านอยู่
แนมเบิ่งเลยใต้ท้องนี่บ่มีการซึมการรั่วนะครับเด้อ
บ่มีซึมบ่มีรั่วเลยใต้ท้อง
ผมก็ได้ไปเบิ่งรถที่ว่าเพิ่นใส่คูโบต้าคือกัน เพิ่นก็ได้เฮ็ดงานดีคือกัน แต่ว่าถามว่ามีบ่อนซึมบ่อนยืมบ่ เจ้าของเพิ่นบ่อนใส่เพิ่นก็บอกว่าก็มีคือกัน
มีคือกันล่ะครับ ขนาดของใหม่ว่าติ
เพราะการทำงานของรถมันบ่ได้
แม่น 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 แม่น
แล้วก็บ่ได้โทษหยัง แล้วก็คือว่าการใช้งานของเรามันหนัก แล้วมันก็
แม่น
มีผลงาน บ่แม่นว่าจอดอยู่ซื่อแล้วรั่วโจกๆ เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ผ่าน ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง
ตำนานมันก็
ถือว่าผ่าน
เนาะ รถรุ่นนี้เนาะ
สมกับราคาอยู่ดอก
ครับ
ราคาก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
โอ้
หลังจากได้ทำการทำงานมาแบบ อู้ หนักคือกันเด้อ ว่าหั่นนี่ครับนี่
อ้าว ก็นำเข้ามาประเทศไทยเป็นรถมือสองแต่ พ.ศ. 35 เนาะ
โอ้
แล้วใช้อยู่ประเทศเขาน่ะจักปีล่ะ ตำนานมันน่ะจักปีมานี่
แม่น
ความทนความเหนียวของเหล็กเด้อครับเด้อ ต้องเบิ่งที่ คานนี่เหล็กจะหนาเป็นพิเศษ ระบบเหล็กนี่ครับนี่ พวกหมู่นี่จะหนาเป็นพิเศษ ดีเป็นพิเศษนะครับเด้อ สงสัยน่าจะมาจากเขานั่นแหละ
ลุยป่าลุยหัวโพกหัวโพนนี่ แม่น โอ้ย บ่ได้ย้านแล้วครับนี่
อะไหล่นี่บ่ต้องย้านนะครับเด้อ ใหญ่แต่อะไหล่ถืก ใหญ่แต่อะไหล่ถืกเด้อครับเด้อ
อะไหล่มันหาง่ายอยู่ครับ อะไหล่
พ่อใหญ่นายได้ไปฮอดร้านอะไหล่ใหญ่ๆ มาแล้ว
แม่นครับ
แล้วว่าแต่ตีปลอกเสื้อปลอกนี่ รถยี่ห้อใดที่ใส่ ที่ได้ตีเสื้อสูบใหม่ เดือนละเท่าไหร่ เดือนละ 200 เครื่อง
แม่นครับ
จากร้านลูกกึ่งเนาะ
มีเบิด มีเบิดทุกรุ่นทุกยี่ห้อ บัดไปเบิ่งแท้ๆ แล้ว โอ้ย
ฟอร์ดนี่ เดือนหนึ่งสองเครื่องสามเครื่องก็ยังตั้งหายาก
แม่นครับ
ปีหนึ่งฟอร์ดยังสิมีอยู่ 10 เครื่อง
แม่นครับ
ที่ว่าไปตีปลอกฟิตมาใหม่
ไปตรวจ
แต่ว่าถ้าเป็นระบบของรถส้มนี่บ่ 200 กว่าเครื่องต่อเดือนว่าซั่นๆ
มีมาเรื่อย
โอ้ย ร้านตีปลอกนี่สนุกตีปลอกเอา อัดปลอกเอา
เอ้ย
ดีบ่หยังให้ไปเบิ่งอยู่ร้านลุงกึ่งนี่เด้อครับเด้อ รถเขาเจ้าเฮ็ดนี่ ถือว่าใช้ได้ละ ต้องเบิ่งที่ความทนทานนำนะครับเด้อ แล้วย่านแฟนคลับเฮาอยาก ย่านฟังไปแล้ว เดี๋ยวสิว่าพ่อใหญ่นายตั๋ว บ่ทันได้ใส่ใบมีดหน้า บ่ทันได้ใส่ใบมีดหลัง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 3 ตัน 5
ครับ เบิ่งในคู่มือเลยแม่นบ่
เบิ่งได้คู่มือเลยครับ
เออ
บ่ทันได้ใส่ฝาหน้า บ่ทันได้ใส่ฝาหลังนะครับเด้อ
อันนี้คือ
น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 3 ตัน 5
อันนี้คือเบิ่งในคู่มือเลยนะครับ
เบิ่งในคู่มือ
บ่ได้เว้าไป
บ่ได้เว้าโพนะครับนี่ บ่เชื่อนี่
เว้าตามคู่มือเลยนะครับนี่
แต่ต้องเป็นฟอร์ด 6006 T5 เด้อ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่บ่ฮู้ อาจจะบ่คือกันนะครับ
อันนี้คือเบิ่งในคู่มือเลยครับพี่น้อง
แม่น
บ่ได้ตั๋วบ่ได้หยังเลย เบิ่งในคู่มือเลย
ขนาดบ่ทันได้ลงน้ำหนัก เพราะแล้วก็เอามารวมกันเบิ่งน่าจะตกอยู่ประมาณจัก 4 อยู่เนาะ
ก็น่าเสียดายอยู่ เพราะว่า โอ้ หน้าหลังนี่ก็
แม่น โอ้ เพราะว่ามันค่อยๆ มันซุ่นตำต้นไม้มันยังตึงเลยเนาะ
แม่นครับ บ่แม่นทั้งหน้าแล้วก็ห้วย มันหลายกิโลเติบเลยครับนี่
ถือว่าหนักนะ
ถือว่าหนักอยู่แล้วนี่
อันขนาดบ่ได้รวมพวกกันเหล็กนี่เฮาเสริมเข้าไปเนาะ เป็นพวกไอ้หน้ากงหน้ากากนี่
แม่น
บ่ได้รวม
อ่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ
อย่าลืมนะครับเด้อ งวดนี้เด้อ
เออ 706 ว่าซั่นครับพี่น้อง
ได้มาแต่มื้อมอบรถพุ่นละครับ แต่ว่าผมบ่ได้ติดจักเทื่อ
เออ
คันติดไปแล้วอย่ามันไปกอไม้ แม่น กอไหน มันสิตกเหี่ย
แม่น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 
เพิ่นว่าบ่ให้เจาะเนาะ
เออ
ก็เลยบ่ได้เจาะ
อ่ะ โอเคแล้วครับ บัดนี้ไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ แฟนคลับรถไถเฮา รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ่าวเมืองศรี V2 ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับนี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ